สวัสดีค่ะ คลิปนี้สิมาเว้าถึงบุญข้าวประดับดิน ประเพณีการทำบุญเดือนเก้าของชาวอีสาน ซึ่งจัดขึ้นประจำทุกปีในพื้นที่หลายจังหวัดของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย สำหรับประเพณีบุญข้าวประดับดิน ถือเป็นการทำบุญเพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ รวมไปถึงสัมภเวสี เปรต และก็สัตว์นรก ปกติแล้ว บุญข้าวประดับดินเฮาสิจัดขึ้นในวันแรม 14 ค่ำเดือนเก้าของทุกปี ชาวอีสานสิร่วมกันทำบุญข้าวประดับดิน โดยการใช้ใบตองห่ออาหารคาวหวาน ข้าวเหนียวนึ่งสุก ผลไม้ หมากพลู เมี่ยง และก็บุหรี่เฮ็ดเป็นห่อน้อยๆ เรียกว่ายายข้าวห่อข้าวน้อย นำไปวางบริเวณรอบกำแพงวัด รอบฐานเจดีย์ รอบโบสถ์ ตลอดจนต้นโคนไม้ใหญ่ หรือนอกโตบ้าน เพื่อให้ทำบุญครั้งนี้ส่งไปฮอดผู้ล่วงลับ สัมภเวสีทั้งหลาย ทั้งนี้ประเพณีข้าวประดับดินยังถือเป็นวันสำคัญที่ชาวบ้านได้เฮ็ดบุญแก่ผู้ยากไร้ รวมไปถึงซ่อยเหลือสัตว์น้อยใหญ่อีกนำ สำหรับตำนานและประวัติความเป็นมาของบุญข้าวประดับดิน มีความเชื่อมโยงกับเรื่องราวสมัยพุทธกาล เชื่อว่ามีนิทานธรรมบทเล่ากันว่า พระญาติของพระเจ้าพิมพิสาร เพิ่นได้ลักเงินวัดไปสมัยยังมีชีวิต ยามเพิ่นตายไปแล้ว เกิดเป็นเปรตในนรก ต่อมาพระเจ้าพิมพิสารทรงถวายทานแด่พระพุทธเจ้า แต่ว่าลืมอุทิศส่วนบุญกุศลให้แก่ผู้ล่วงลับ พอตกกลางคืน เพิ่นได้ยินเสียงเปรต ซึ่งเป็นพระญาติที่เสียชีวิตไปแล้ว มาส่งเสียงฮ้องโหยหวนใกล้พระราชวัง จึงทรงกลับไปทูลถามพระพุทธเจ้า และอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลใหม่ จึงกลายเป็นที่มาของความเชื่อประเพณีบุญข้าวประดับดินนั่นเอง นี่แหละพี่น้อง บุญข้าวประดับดิน เป็นประเพณีอีสานที่สืบทอดต่อกันมาอย่างยาวนาน สะท้อนถึงคติความเชื่อและวัฒนธรรมท้องถิ่น อีกทั้งยังเป็นกุศโลบายให้ชาวพุทธได้ร่วมบุญร่วมกุศลบริจาคทานอีกนำ เอาไว้คลิปหน้าสิมาเว้าเรื่องราวดีๆให้ฟังกันใหม่ คลิปนี้คันถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้นำแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า